สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้นะครับผมก็ จะมาปลูกอ้อยนะครับ ปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ ก็คือแต่ก่อนเนี่ยผมจะ ปลูกอ้อย โรงงานนะครับอ้อยพันธุ์ขอนแก่นนะครับส่งเข้าโรงงาน แต่ทีนี้มัน เจอปัญหาเรื่องราคานะครับราคา ต่ำมากก็คือโดนพวกพ่อค้าเนี่ยเขากดราคามาทีนี้มัน ยังไงอ่ะผมก็เลยไถทิ้งไปเลยครับ ไถทิ้งก็คือ ผมจะปลูกอย่างอื่น แต่ทีนี้ผมได้มีการศึกษาแล้วก็ หาความรู้แล้วก็มีการ วิเคราะห์เรื่องตลาดอย่างเงี้ย นะครับ ก็คือ ผมไปเจอพืชชนิดหนึ่งนะครับที่ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับก็ สามารถที่จะสร้างรายได้ให้เรานะครับ และเราสามารถทำการตลาดได้เองนะครับโดยที่ไม่ต้องไปพึ่ง พวกพ่อค้าคนกลางนะครับ ระบบนายทุนนะครับ อันนี้เราสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองนะครับก็คือ ผมจะปลูก อ้อยคั้นน้ำนะครับอ้อยคั้นน้ำ อ้อยคั้นน้ำเนี่ย มันปลูกง่ายครับ ปลูกง่ายแล้วก็พวกโรคแมลงอะไรเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีนะครับมันจะดูแลง่ายนะครับ อ้อยคั้นน้ำก็คือเราสามารถที่จะ ปลูกแล้วนำมาคั้นน้ำนะครับคั้น น้ำขายนะครับ ก็คือ ที่ผมวางแผนไว้นะครับผมจะ แปลงนี้ผมจะปลูกอ้อยคั้นน้ำแล้วก็ผมจะ คั้นน้ำขายนะครับ หรือว่าจะทำในส่วนของ ท่อนพันธุ์นะครับ ขายท่อนพันธุ์อย่างเงี้ยขายท่อนพันธุ์ขายต้นพันธุ์ ก็ได้นะครับก็ได้ ผมมองว่าอ้อยคั้นน้ำเนี่ย มันยังขาดตลาดอยู่ เพราะว่าก่อนที่ผมจะปลูกเนี่ยผมได้มีการศึกษา ลงพื้นที่จริงเลยนะครับก็คือ ได้มีการสำรวจด้วยตัวผมเองนี่แหละ ผมก็จะไปดูว่า อ้อยคั้นน้ำตอนเนี้ย ตลาดเนี่ย มีความต้องการไหมเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือปัจจุบันเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เนื่องจาก สภาพอากาศที่ร้อนแบบเนี้ย ธุรกิจหนึ่งที่ไปได้สวยก็คือธุรกิจ ขายพวกเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่ม ซึ่งอ้อยคั้นน้ำเนี่ย ก็จัดอยู่ในประเภทของธุรกิจนั้นด้วยนะครับ ก็คือตอนนี้อ้อยคั้นน้ำผมดูแล้วมันค่อนข้างที่จะเปิดกว้างนะครับ ตลาดเนี่ย เราสามารถปลูกแล้วก็ นำไปคั้นน้ำขายเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องไป รับซื้ออ้อยมาจากที่อื่น แล้วเอาไปคั้นน้ำขายนะครับ เราจะปลูกเองนะครับ ปลูกเอง แล้วก็ผลพลอยได้ ในส่วนของเหลือ ในส่วนที่เหลือจากการคั้นน้ำขายของเราอาจจะขายพันธุ์ครับ ขายท่อนพันธุ์อย่างเงี้ย ซึ่งผมมองว่ามันก็โอเคนะครับ มันตลาดมันก็ ยังกว้างอยู่นะครับ ซึ่งตอนเนี้ย อ้อยค่อนข้างที่จะขาดตลาดนะครับ อย่างวันเนี้ย วันนี้ก็วันที่6เดือนพฤษภานะครับ วันที่6พฤษภา ก็ ผมก็ได้ไปถาม พอดีผมได้มีโอกาสเข้าไปในเมืองนะครับ ผมก็ไปถาม พ่อค้าที่เขาคั้นน้ำอ้อยขายเนี่ย ถาม จากที่ได้ฟังมาจากปากต่อปากหลายๆเจ้านะครับ เขาบอกว่า อ้อยช่วงนี้ราคาค่อนข้างที่จะแพงนะครับ เขาไปรับที่สวนมาเนี่ยค่อนข้างที่จะแพง ผมจะไม่พูดถึงราคานะครับ แล้วก็ จากที่ผมได้ไป ดูงานที่เขาปลูกอ้อยขายเนี่ยหลายๆสวนเนี่ยเขาบอกว่าขายดีครับ อ้อย ขายไม่ทัน โตไม่ทันนะครับ โตไม่ทัน ซึ่ง มันเข้าท่านะครับ ผมคิดว่างั้นนะ ผมก็เลยว่าผมจะลองปลูกดูสัก หนึ่งงานก่อนนะครับ ในการปลูกของผมเนี่ย ผมจะเว้นห่างนะครับ ผมจะไม่ลงทีเดียว สมมุติว่าผมมีพื้นที่เหลืออยู่ประมาณ 3-4 ไร่อย่างเงี้ย ผมจะไม่ลงอ้อยทีเดียวหมดเลยนะครับ หรือว่าผมจะลงอ้อยหมด แต่ว่าผมจะแบ่งเป็นช่วงระยะการปลูกนะครับ ผมจะไม่ปลูกพร้อมกันทีเดียวหมดเลย เพราะว่า ถ้าเกิดว่าผมปลูกทีเดียวพร้อมกันหมดเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าผลผลิตผมมันโตขึ้นมาเนี่ย แล้วมันได้ขาย หรือว่ามัน อาจจะได้ขายดีนะครับ หรือว่า ก็ ถ้าเกิดว่ามีคนมาเหมาอย่างเงี้ย มันก็จะรายได้ของผมมันก็จะ มีแค่ช่วงเดียวนะครับมีแค่ช่วงเดียวหลังจากที่ตัดอ้อยไปหมดแล้วผมก็ต้องมานั่งรอ อ้อยซึ่งผมมองว่ามันจะ เสียรายได้ไปเพราะฉะนั้นผมจะปลูกเป็นชุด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 นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ชุดนี้ปลูกก่อน1ไร่ชุดที่2เว้นห่างไปอีก ประมาณสัก1เดือนหรือว่า2เดือน3เดือนก็แล้วแต่นะครับปลูกอีก1ไร่ ไล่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 ตามระดับไปครับก็คือผมจะสามารถที่จะมีผลผลิต ที่จะ ขายเนี่ยได้ต่อเนื่องนะครับ ครับสำหรับอ้อย คั้นน้ำเนี่ย ก็จะมีอยู่ หลากหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ก็จะมีเช่น อ้อย เมอริชาร์ด อ้อย สิงคโปร์หรือว่าเขาเรียกสายน้ำผึ้งสิงคโปร์อะไรเนี่ยครับแล้วก็สาย พันธุ์สุพรรณบุรี50แล้วก็มีสายพันธุ์ใหม่เพิ่มขึ้นมานี่ก็มีสีสำโรงนะครับ มีหลายสายพันธุ์ให้เลือกนะครับแล้วแต่ว่าคนไหนจะเลือกลงสายพันธุ์ไหนนะครับ ของผมเนี่ยผมจะปลูกของในส่วนของอ้อยสุพรรณบุรี50นะครับอ้อยสุพรรณบุรี50ซึ่งสาเหตุ เหตุที่ผมเลือกเอา อ้อยสุพรรณบุรี50เนี่ยก็เพราะว่า มันปลูกง่ายครับปลูกง่ายแล้วก็ การแตกกออะไรเนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ อีกอย่างพื้นที่ของผมเนี่ยมันเป็นดินทรายนะครับมันเป็นดินทราย ซึ่งดินทรายเนี่ย มันก็เหมาะกับอ้อยพันธุ์นี้อยู่แล้วนะครับผมก็จึงตัดสินใจเลือกปลูกอ้อยพันธุ์นี้นะครับ อีกอย่างนะครับถ้าเกิดว่าเรา เนี่ยผมคิดไว้ผมวางแผนไว้นะครับ ในพื้นที่ของผมเนี่ยผมจะขอรับรองมาตรฐาน GAP นะครับก็คือ เกษตรปลอดภัยนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่า ผมได้ผ่านการรับรองมาตรฐานจากกรมวิชาการเกษตรนะครับ ได้ผ่านมาตรฐาน GAP นะครับเราก็สามารถที่จะตั้งราคาขึ้นมาเองนะครับโดยที่ไม่ต้องไป ตามราคาของคนอื่นเขานะครับหรือว่า ของพ่อค้าที่เขามารับซื้อนะครับเราสามารถที่จะตั้งราคากำหนดราคาของเราขึ้นมาเองได้นะครับ หรือว่าบางท่านอาจจะทำเกี่ยวกับพืช ออร์แกนิกนะครับ เกษตรอินทรีย์นะครับซึ่งตรงนั้น ก็ อาจจะต่อยอดไปอีกนะครับ ครับสำหรับวิธีการปลูกอะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะ เอามาลง ผมก็มีช่อง YouTube นะครับผมก็เริ่มทำช่อง YouTube ผมไม่ได้หวังรายได้อะไรจากช่องหรอกครับแต่ว่าผมอยากจะ แชร์ประสบการณ์แล้วก็ ประสบการณ์ในการทำเกษตรนะครับคือให้ทุกคนได้เข้ามาดูได้ชมกันนะครับผมก็จะลงรายละเอียดเกี่ยวกับการทำเกษตรเกี่ยวกับ ไร่ของผมนะครับ ก็คือช่องไร่คำสอน Channel นะครับสามารถเข้าไปติดตามได้นะครับใน YouTube นะครับ ผมก็จะลงรายละเอียดเกี่ยวกับ วิธีการเลือกท่อนพันธุ์วิธีการปลูกแล้วก็ ปลูกยังไงดูแลรักษายังไงนะครับต้องเตรียมพื้นที่แบบไหนนะครับผมก็จะลงรายละเอียดนะครับการดูแลรักษาเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็จะลงทุกรายละเอียดนะครับก็เข้าไปลองรอติดตามผลงานดูนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ